สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ขอนำเสนอ 7 อันดับว่านมงคลประจำวันเกิดของคนเกิดแต่ละวัน หามาปลูก เสริมโชคเสริมลาภร่ำรวยเมตตามหามงคล ซึ่งนำมาฝากทุกท่านให้ได้รับชมและรับฟังกันค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ 7 อันดับว่านมงคลประจำวันเกิดของคนเกิดแต่ละวัน อันดับที่ 1 ว่านประจำวันเกิด คนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ เป็นคนที่มีมาดสุขุมและมีท่าทางเงียบขรึม บางครั้งก็ดูน่ากลัว เป็นคนเลือดร้อนและเป็นคนที่สู้ยิบตาค่ะ เมื่อโดนใครรังแก อีกทั้งชอบอยู่คนเดียวเป็นบางเวลา ไม่ชอบพูดเพ้อเจ้อ ชอบพูดแต่เรื่องที่มีสาระความรู้ และเป็นคนมีเหตุผล อีกทั้งเป็นคนที่ฉลาด แต่บางครั้งก็ขาดเฉลียว ขี้ใจน้อย ไม่ชอบแสดงออก เวลาอ่านใจนะคะ คนเกิดวันนี้ให้ดูที่ดวงตาและแววตาค่ะ เป็นคนเจ้าอารมณ์ในบางครั้ง ใจร้อน บางทีคิดจะทำอะไรก็ทำทันที รวดเร็วมาก แต่บทจะเย็นชาก็แทบจะไม่มีอารมณ์อยากจะทำอะไรเลย รักความเป็นระเบียบ ตรงไปตรงมา และค่อนข้างหัวแข็งนิดนึงค่ะ ว่านที่ช่วยเสริมความร่ำรวยเสริมความสิริมงคลให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ นั่นก็คือว่านสี่ทิศค่ะ เพราะว่ามีดอกสีแดงที่เป็นมงคลสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นั่นเอง อีกทั้งให้ปลูกไว้ทางทิศเหนือนะคะ โดยเชื่อว่าจะช่วยเสริมดวงให้เจริญก้าวหน้า มีวาสนาบารมี ช่วยปกป้องคุ้มครองภัยต่างๆ ซึ่งว่านสี่ทิศนะคะ ตามความเชื่อแล้วนะคะ จะเปรียบเสมือนกับต้นไม้เสี่ยงทาย หากผู้ปลูกว่านสี่ทิศสามารถปลูกให้ออกดอกพร้อมกันได้ทั้ง4ดอกนั้น เชื่อว่าจะทำให้ผู้เลี้ยงมีโชคมีลาภและคิดทำการสิ่งใดประสบความสำเร็จสมดังที่คาดหมายทุกประการ แต่ว่าถ้าหากว่านสี่ทิศที่เลี้ยงอยู่นั้น ออกดอกไม่ครบทั้ง4ดอกนะคะ หรือเพียงแค่2ดอก3ดอก ก็อาจจะเหมือนกับว่าเป็นลางบอกเหตุว่าจะมีสิ่งไม่ดีเกิดแก่ผู้เลี้ยง ดวงชะตาอาจกำลังตก อันดับที่2 ว่านประจำวันเกิด คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์นะคะ โดยส่วนใหญ่เป็นคนเจ้าชู้เงียบ แอบโปรยเสน่ห์บ่อยๆ บางครั้งแทบไม่รู้เลยนะคะว่ากำลังโปรยเสน่ห์อยู่ อีกทั้งเป็นคนเจ้าชู้มาก แต่ชอบทำนิ่งขรึม เสน่ห์ของคนเกิดวันนี้นะคะ อยู่ที่บุคลิก หน้าตาดี ผิวพรรณดี แถมยังเป็นคนมีศิลปะในการพูดจาเจ้าคารม ทำให้ใครที่รู้จักคนเกิดวันนี้หลงเสน่ห์เข้าง่ายๆค่ะคนเกิดวันนี้นะคะ เป็นคนที่มีหลายบุคลิก เป็นคนช่างคิดพิจารณาไตร่ตรองทุกอย่างที่เกิดขึ้น อีกทั้งเป็นคนรอบคอบ เป็นคนฉลาดไหวพริบดี อ่อนโยน และชอบซุ่มหรือแอบทำอะไรเงียบๆคนเดียว โดยที่ไม่ยอมบอกใคร แต่จะบอกก็ตอนที่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วว่านที่ช่วยเสริมความร่ำรวย เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับคนเกิดวันจันทร์นะคะ นั่นก็คือว่านเสน่ห์จันทร์ขาวค่ะ เพราะว่านเสน่ห์จันทร์ขาวนะคะ ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นว่านประเภทเมตตามหานิยมสูง จะช่วยเสริมเสน่ห์ให้กับผู้ปลูก ทำให้มีแต่คนรักคนเมตตา และมีคนคอยช่วยเหลือ อีกทั้งเป็นว่านที่ช่วยเสริมโชคเสริมลาภ เสริมสิริมงคลให้กับคนในบ้าน โดยเฉพาะท่านที่ทำธุรกิจพ่อค้าแม่ขาย หากปลูกไว้ก็จะช่วยเรียกลูกค้ากิจการค้าขายเจริญรุ่งเรืองค่ะ อันดับที่ 3 ว่านประจำวันเกิด คนเกิดวันอังคาร ว่านกาหลง คนเกิดวันอังคารนะคะ เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย ห้าวหาญ วู่วาม บางครั้งก็เป็นคนชอบเสี่ยง และชอบใช้ชีวิตอิสระมากกว่าอยู่ในกรอบค่ะ เป็นคนพูดจาตรง พูดจาขวานผ่าซาก ไม่ชอบคนปลิ้นปล้อนหน้าไหว้หลังหลอก อีกทั้งมีบุคลิกนิสัยเคร่งขรึม และดูเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุ เป็นคนที่มีความรู้ดี และพูดจาดี มีเหตุมีผล ชอบการยกย่องสรรเสริญ ไม่ชอบนินทาว่าร้ายผู้อื่น ค่อนข้างเด็ดเดี่ยว และดวงจะเฮงมากกว่าคนอื่นๆค่ะว่านที่ช่วยเสริมความร่ำรวยเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับคนเกิดวันอังคาร นั่นก็คือว่านกาหลงค่ะ ซึ่งว่านกาหลงนะคะ ถูกจัดว่าเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก ดอกสีขาวเป็นว่านมงคล และเป็นพืชสมุนไพรไทยค่ะ ซึ่งเชื่อว่านะคะว่านกาหลงจะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคล เสริมโชคเสริมลาภ เสริมเมตตามหานิยม ทำให้ผู้ปลูกมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง อันดับที่ 4 ว่านประจำวันเกิด คนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธเป็นคนที่ช่างคิดและมีความรอบรู้สูงนะคะ ส่วนใหญ่มักเป็นนักวิชาการหรือนักคิดเป็นส่วนมากค่ะ มีความสามารถหลายๆด้านและเป็นคนที่เอาใจใส่ สนใจกับความก้าวหน้าของตนเอง จิตใจอบอ้อมอารี เป็นคนที่มีน้ำใจกว้างขวางเหมือนมหาสมุทร และเป็นคนชอบเกรงใจคนและชอบถนอมน้ำใจผู้คนเป็นอย่างมากค่ะ แล้วก็ชอบเก็บความรู้สึกความพึงพอใจ ความไม่พอใจไว้ข้างใน เป็นคนไม่ช่างพูด ไม่ชอบเพ้อเจ้อ ไม่ชอบโวยวาย มีเสน่ห์วาจาและคำพูด เวลาพูดจะอ่อนหวานจนชวนหลงไหลยิ่งกว่าลงสาริกาลิ้นทองซะอีกนะคะ ว่านที่ช่วยเสริมความร่ำรวยเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับคนเกิดวันพุธ นั่นก็คือว่านเสน่ห์กวักแม่ทองใบค่ะ ซึ่งเหมาะจะปลูกไว้หน้าบ้านหรือร้านค้าร้านขายดูแล้วสวยงาม เพราะมีความเชื่อว่าว่านชนิดนี้จะช่วยดึงดูดให้ผู้พบเห็นเกิดความสนใจ เรียกโชคเรียกลาภเข้าร้านเข้าบ้านอย่างไม่ขาดสาย อีกทั้งเป็นยอดว่านเสี่ยงทายโชคนะคะ หากผู้ใดมีไว้ครอบครองก็อาจจะได้ลาภลอยจากการเสี่ยงโชค แล้วก็มีโชคลาภเข้ามาอยู่เนืองๆค่ะ อันดับที่ 5 วันประจำวันเกิดคนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีเป็นคนที่มีเหตุมีผล มีการศึกษาฉลาดเกินอายุ ช่างพูดและจริงใจ บางครั้งก็ชอบคุย โม้โอ้อวดบ้าง เป็นคนอวดรู้เป็นอย่างมาก บางครั้งก็ดื้อเงียบ และเป็นคนที่ต้องดิ้นรนต่อสู้ด้วยลำแข้งของตนเอง มากกว่าที่จะพึ่งพาอาศัยผู้อื่น อารมณ์ไม่อยู่กับร่องกับรอย ทำอะไรส่วนใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ แล้วก็ไม่ชอบคนจู้จี้ ชอบเรียนรู้ด้วยตัวเอง ภายนอกเป็นคนดูหยิ่งๆ แต่จริงๆเป็นคนน่ารัก จิตใจดี และชอบทำบุญค่ะว่านที่ช่วยเสริมความร่ำรวยเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับคนเกิดวันพฤหัสบดี นั่นก็คือว่านมหาลาภค่ะ เพราะว่ามีคุณประโยชน์ด้านเมตตามหานิยม หากปลูกไว้ก็จะเกิดลาภผลทวีคูณหลายประการ อีกทั้งเป็นต้นไม้เสี่ยงทายนะคะ หากปลูกแล้วเจริญงอกงามออกดอกดกดี ผู้ปลูกจะได้ลาภจากการเสี่ยงโชคเสมอค่ะ แต่ว่าในทางกลับกันนะคะ ถ้าหากต้นไม้อับเฉาไม่ออกดอกก็ถือเป็นลางบอกเหตุว่าจะอับโชคหรือเสียทรัพย์นั่นเองค่ะ อันดับที่ 6 วันประจำวันเกิด คนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์นะคะ เป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็ว และเป็นคนพูดจาดี พูดจาอ่อนหวานมีเสน่ห์ เป็นที่หลงไหลของผู้พบเห็นเป็นอย่างมากค่ะ อีกทั้งเป็นคนที่ฉลาดเฉลียวทันคน แก้ไขสถานการณ์ล่วงหน้าได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว เป็นยอดนักสู้ เป็นคนรักสวยรักงาม พูดจาตรงไปตรงมา แต่เวลาโกรธหรือไม่ได้ดั่งใจก็เป็นอันต้องว่าฉุนเฉียวแสดงอารมณ์ออกมาเก็บอารมณ์ไม่ค่อยได้ค่ะ แต่ในอีกมุมหนึ่งก็ชอบช่วยเหลือผู้คน แล้วก็ไม่ชอบการโกหก และบางครั้งก็เป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้น ว่านที่ช่วยเสริมความเป็นสิริมงคล เสริมความร่ำรวยนะคะ ให้กับคนเกิดวันศุกร์ นั่นก็คือว่านมหาโชคค่ะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าว่านกวักนางมาควดี ซึ่งถือว่าเป็นว่านที่สำคัญ ปลูกยากเลี้ยงยาก ออกดอกยากมากๆ แต่มีความเชื่อว่าหากผู้ใดปลูกไว้จะให้คุณในด้านโชคลาภในทุกๆทาง ยิ่งผู้ปลูกนะคะ เอาใจใส่ดูแลว่านให้เจริญงอกงามดี ผู้เลี้ยงก็จะยิ่งมีโชคลาภมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นวรรณะพละกำลังอนามัยที่สมบูรณ์และความสุข โดยเฉพาะหากผู้ปลูกเป็นคนที่ประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลธรรมอันดีงามค่ะ และสุดท้ายนะคะ อันดับที่ 7 วันประจำวันเกิด คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์เป็นคนเอื้ออารีมีน้ำใจ แล้วก็เป็นคนที่มีสติปัญญาดี มีความยุติธรรม เป็นที่รักใคร่และยอมรับชื่นชมของผู้คนทั่วไปนะคะ คนเกิดวันนี้มักเป็นนักต่อสู้เด็ดเดี่ยวเฉียบขาด รุนแรง หัวรั้น และเชื่อมั่นในความคิดของตนเองเป็นอย่างมาก เวลาพูดจะมีอำนาจและมีพลังมาก เป็นคนลึกซึ้งไม่ค่อยพูด แต่เวลาพูดแล้วโผงผาง เป็นคนรักความถูกต้อง ความยุติธรรม ปากค่อนข้างตรงกับใจ โดยส่วนมากเป็นคนแข็งนอกอ่อนใน รักอิสระ แล้วก็ไม่ค่อยชอบแคร์สังคมเท่าไรนัก แต่ว่าควรระวังเรื่องหูเบาและเชื่อคนง่ายนะคะว่านที่ช่วยเสริมความร่ำรวยเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับคนเกิดวันเสาร์คือว่านเศรษฐีเรือนกลางค่ะ เชื่อว่าเป็นว่านช่วยป้องกันภัย ช่วยปัดเป่าภัยอันตรายทั้งหลาย จากมนุษย์สัตว์และพูดผีปีศาจรวมถึงสิ่งอัปมงคลทั้งปวงให้แก่ผู้ปลูกและคนในบ้าน นอกจากนั้นยังเป็นว่านเมตตามหานิยมช่วยเสริมโชคเสริมลาภเรียกเงินเรียกทอง ช่วยส่งเสริมการค้าการขายให้เจริญก้าวหน้า เสริมสิริมงคลเสริมบุญบารมี และเป็นว่านเสี่ยงทาย หากว่านเศรษฐีเรือนกลางออกดอกช่วงใดนะคะ ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่วาสนาของผู้ปลูก หรือคนในบ้านจะมีมาก จะทำมาค้าขายกิจการรุ่งเรือง คิดสิ่งใดประสบความสำเร็จค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ท่านที่เกิดวันไหนก็อย่าลืมรีบหาว่านประจำวันเกิดมาปลูกไว้เพื่อเสริมดวงเสริมความร่ำรวยกันนะคะ หรือว่าจะปลูกให้ครบทุกวันเกิดเลยก็ไม่ว่ากันค่ะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันมานะคะ และถ้าหากอยากดูคลิปใหม่ๆก่อนใครแน่ๆ กดติดตามนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ